เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากหายกันไปนานนะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับผม ในรายการที่เราจะมาทดลองเกมใหม่ๆนะครับ ที่ยังเป็น demo ยังไม่วางขายนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม The Walking Trader Demo นะครับผม เป็นเกมยังไง เราไปดูกันเลย จากที่อ่านเนื้อเรื่องเกมมาคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นโลกอโพคาลิปส์นะครับผม หรือโลกหลังการเกิดซอมบี้นะครับ ก็พื้นที่ก็จะประมาณนี้เลย ลองกด M ดูก่อนครับ M ก็จะเหมือนพื้นที่ที่เราเข้าไปหาของได้ครับผม ตรงนี้นะครับต้องใช้แบตเตอรี่ 250 ครับ แบตเตอรี่ในเกมนี้ก็เหมือน เงินของเราครับผมที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน นี่ก็จะเป็นหน้าต่าง skill นะครับ เราสามารถอัพได้ จะมีของร้านค้า เอาชีวิตรอด แล้วก็การจัดการร้านนะครับ แล้วก็การ craft ของครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือเข้าไปในร้าน เปิด quest แรกนะครับ เราต้องเอาของไปทิ้งถังขยะให้หมดครับ ทำความสะอาดร้านนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นทำความสะอาดพื้นนะครับผม โอเค หลังจากกวาดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือ พังประตูเข้าไป อันนี้อะไรนะ เหมือนเป็นประตูที่ตอกไม้ไว้นะครับ ต้องใช้ชะแลงครับผม อันนี้ hammer โอเค ทุบเลย โอ้ เจอกล่องข้างในครับผม กดเลข2นี่คืออัปเกรดของได้ครับผม กดเลข1นี่มือเปล่าครับ เลข3ก็ถือค้อนครับ มีขึ้นว่ากดซ้ายเพื่อโจมตีด้วย น่าจะแบบ ใช้สู้บางสิ่งบางอย่างได้นะครับ น่าจะเป็นซอมบี้นั่นเอง หยิบกล่องขึ้นมาครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาพวกกระป๋องนี้ใส่ ในลังครับ จากนั้นก็ไปวางที่เชลฟ์นะครับผม โอเค เกมนี้น่าจะเป็นเกมแนวที่แบบเปิดร้านนะครับผม เปิดร้านให้คนมาซื้อ แต่ว่าเปลี่ยนธีมไปนิดนึง โอเค วางของเสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นก็กด ESC เพื่อ drop จากนั้นนะครับ เปิดธุรกิจเราได้ครับผม โดยกดสวิตช์ตรงนี้ เดี๋ยวเราปิดประตูได้ไหม โอเค ปิดได้ครับ ไป ตอนนี้ร้านเราเปิดแล้วนะครับผม เหมือนเราเห็นเศษกระจกตรงนี้ก็ทำความสะอาดนิดหน่อยครับ เรียบร้อย แล้วก็รอลูกค้ามาครับผม โอเค อันนี้คือกดเพื่อรอลูกค้ามาครับผม ก่อนที่ลูกค้ามาแล้วก็สำรวจก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ประตูปิดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ลูกค้ามาแล้ว โอ้ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามีแค่สินค้าเดียวนะครับ คือกระป๋องอะไรไม่รู้อะ กระป๋องนี้สามารถแลกเป็น3แบตเตอรี่ได้นะครับ ก็คือที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ โอเค กดรับมา จากนั้นนะครับ เราก็ต้องเช็คแบตเตอรี่นะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม คือถ้ามันแดงนี่เราก็คือต้อง กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อบอกว่าเอาตังปลอมมาให้ เรียบร้อยครับคุณผู้หญิง ผู้หญิงหรือผู้ชายวะน่ะ ผู้หญิงแหละ ไม่มีเงินปลอมเลยครับตอนนี้ ทุกอย่างปกติดี เอา1กระป๋องกันทุกคนเลย ไม่รู้เอาไปทำอะไรกันนะครับ ไป โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่เรา15แล้วนะครับผม ส่วนไอ้หน้าเหลืองๆซ้ายบนนี่คืออะไรไม่รู้อะ ลูกค้าวันนี้หมดแล้วนะครับ ก็ปิดร้านได้ โอเค ปิดร้านก่อน ปิดไฟแล้วครับ อ้อ เรานอนได้เลยนี่น่ะ เปิดไฟได้ไหม ไม่ได้อะ โอเคนอนเลย บ้านดูยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่อะ โอเค ผมมาตอนเช้าอะ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น มีเด็กวิ่งเข้ามา โดนซอมบี้ไล่ ชิบหายละ เดี๋ยวนะ เสียงตัวละครผู้หญิงแต่เสียงคำรามแบบ โคตรผู้ชาย อ้าว ตายแล้ว ถือมือเปล่านะ แล้วก็ค่อยรูท มี bandage ครับผม bandage ครับ แล้วก็แบตเตอรี่6ครับ ก็คือนี่คือรับเข้าทำงานเหรอ เดี๋ยวนะ คือมันแค่หนีมาร้านเราแล้วก็ให้มันทำงานเลยเนี่ย ล่อซอมบี้มาด้วย โอเค ให้ไป หาของนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ของอะไรบ้างครับ อันนี้ได้พวกขวด แล้วก็พวกผ้า แล้วก็ไม้ครับ ก็ กระป๋องถั่วครับ แล้วก็เบียร์ครับ 9.5% แล้วก็กระสุนครับ ดีที่สุดก็คือ Sleeping Bag ครับ 4.8% แต่ว่า ดูอีกอันหนึ่งก่อน อันนี้จะเป็นพวกของช่างนะครับผม ไม้ครับ ไม้แผ่น แล้วก็เทป แล้วก็ตะปูครับ แล้วก็สครับ พวกเศษเหล็กครับ อันนี้ท่อนแท่งเหล็กครับ พวกไฟ โอ้ นี่ไง แฉลงครับที่เราเอามางัดห้องได้ โอเค เราไปที่นี่ก่อนแล้วกัน ส่งเด็กนี่ไปหาเหรอ ค่าแรงต่อวันก็คือ อันนี้2 แล้วก็คือค่าแรงตัวคน1ครับ ค่าแรงมันถูกจังวะ โอเค ไปหาไป รับทราบ แล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย แล้วตัวแค่เนี้ย <laughs> ตัวแค่เนี้ย เอาศพไปทิ้งก่อน โอเค เฮ้ย เฮ้ย ลืมปล่อยครับ ลืมปล่อย อะไรเนี่ย ซอมบี้ก็คือจะมาแบบนี้เลย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมาแบบตอนกลางคืน เปิดร้านได้ครับผม ระหว่างที่ไม่มีลูกค้าเราสำรวจก่อนได้ไหม ว่ารอบๆมันมีอะไรบ้างอะ เราเดินออกไปได้ปะ อุ้ย ได้นะครับ สามารถออกมาสำรวจอย่างนี้ได้เลย กดเสิร์ชได้อะ อ๋อ แล้วคือเราสามารถออกมาหาอย่างนี้ได้ แต่ว่ามันมีลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ตอนที่แบบปิดร้านแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาหาของ ไม่ได้เสียง ไอ้ ซอมบี้ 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 โอ้ย โอ้ย โดนกัดทีหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอ้า ลูกค้าไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยว ซอมบี้มันวิ่งมาอย่างนี้เหรอเนี่ย แต่ถ้าเราไม่เอาศพซอมบี้ออกครับ คนก็จะไม่กล้าเข้าร้านเราด้วย ตอนนี้เลือดเหลือ 75 ครับ โดนตบไปหลายทีอยู่ เฮ้ย เสียงมาอีกแล้วอะ โอ้ย โอ้ย เอาอีกแล้ว เดี๋ยวลูกค้ากลับมาก่อนลูกค้า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตอนนี้ร้านวุ่นวายหมดเลยฮะ ขอรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า ขอจัดการศพพวกนี้ก่อน ก็มีคนตายก็เก็บไป อ่ะอีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว ลูกค้าโดนซอมบี้ไล่ครับ อะไรเนี่ย โอ้โห level up เลยอะ แล้วก็ค้อนอีกอันนะครับ โอเค โอ้ตอนแรกยังชิวๆอยู่เลยอะ ขอจัดการศพก่อนนะผม โอ้ย สองตัวเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ลูกค้าเราตายอีกแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มันมาเยอะเกินไปไหม อุ้ย แต่คนได้แบตเยอะเนี่ย ถ้าคนตายอะ เราวางแผนให้ซอมบี้ฆ่าคนตายให้หมดแล้วเราก็เอาแบตได้ปะ <laughs> ไม่ต้องเอาแล้วลูกค้า แต่รู้สึกว่าตอนนี้มัน search มันหาของช้าไปผมว่า โอ้ มันจะเป็นเพราะว่ากระป๋องถั่วอย่างเดียวนะ อย่าซอมบี้ ซอมบี้ ชิบหายแล้ว โอ้ level up อีกแล้วอะ ขนของก่อน แต่ต้องรีบนอนละ เอาแค่นี้ก่อน แล้วค่อยไปจัดการทีหลังแล้วกัน <laughs> โอเค วันนี้ได้ skill มา โอ้โห skill การต่อสู้เราได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เราสามารถหาของได้ไวขึ้น 30% นะ อันนี้เลยต้องการ อันนี้คืออะไร สามารถ หาของ rare จากศพได้เยอะขึ้นนะ อ๋อ สามารถทำให้ซอมบี้ ได้ยินเสียงเราน้อยลงนะครับ 25% ก็คือแบบรัศมีเขาจะลดลงในการที่เห็นเรา อันนี้ดีกว่า เราต้องการรู้ speed เยอะๆ เราจะได้ทำอย่างอื่นได้ไวขึ้น อันนี้ก็อัพได้อย่างเดียวก่อนนะ โอเค มีเท่านี้นะครับวันนี้ครับ วันนี้นะครับได้แบตมา 318 ครับ แล้วก็เสียไป 17 ครับ เสียอะไรไปไม่รู้ สตาฟเวกคืออะไรไม่รู้อะ ตอนนี้แบตเตอรี่เราพอที่เราจะเปิดตรงนี้ได้แล้วนะ เหมือนเป็นโซนเมืองที่เขาปิดไว้นะครับ แต่ตอนนี้เงินก็มีให้ใช้แค่นี้นะ เราใช้ไปก่อนเลย จ่ายไปเลย โอเค แล้วมีอะไรเพิ่มอ่ะ โอ้ซอมบี้หอดนะครับ นี่คืออะไรอ่ะไม่สามารถแลกได้เลยอ่ะอันนี้คือให้คนไปซื้อได้เหรอ สั่งงานให้ไปที่นี่ได้ไหม โอเคไปซื้อมาไปซื้อชะแลงมา มีของตกตรงไหนบ้าง เก็บมา อุ๊ยถ้าเกมเต็มมาเกมนี้น่าจะสนุกอ่ะอ้าวของเต็มละ อ๋อเราสามารถวางเชลฟ์ตรงนี้ก็ได้นี่หว่า วางได้2ฝั่งครับ อันนี้คืออะไรอ่ะกระเป๋า โอ้มีแต่กระป๋องเลยอะ ป๋องเต็มเลย11 โมงแล้วครับเปิดร้านได้ วันนี้เปิดร้านช้าหน่อยครับซอมบี้หอดนะฮะไป25แล้วใครมันจะไปได้วะเนี่ย ไอเด็กนั่นเหรอ <chuckles> เดี๋ยวลองดูว่าไอเด็กนั่นมันไปได้ไหม โอ้กลับมาแล้วขอแฉลงหน่อยขอแฉลงหน่อย โอเค แต่ว่าอันนี้คือของที่ส่งมาเหรอ โอเคหยิบแฉลงมาครับ ไหนลอง up skill ไปแล้วลอง search ของอะ ก็เร็วขึ้นอยู่อะ ลองเอาแฉลง มางัดนี่ก่อน โอ้ มันมีซอมบี้อยู่ข้างในอะ โอเค level up เลย เราขายของก่อน <chuckles> ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับซอมบี้เต็มร้านเลย โยนศพใส่ลูกค้า โอเคเคลียร์ซอมบี้หมดเรียบร้อยมาขายของต่อครับ เอาของมาแลกให้เราครับเหมือนเป็นกระป๋อง11นี้เลยเหรอ ไม่ได้เรารวย เราจ่ายให้ได้ครับ เอาไป จากนั้นก็เอาของพวกนี้มาใส่วางที่เชลฟ์ครับ วางขายไปก่อน ลูกค้าคนสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวเราปิดร้านนะอุ้ยได้มีดมาด้วย โอ้ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะปิดร้านเลย แฉลงย้ายมาไว้นี่ก่อน โอ้อันนี้เหมือนเป็นโรงอะไรอะเหมือนโรงรถเลยฮะใช้แฉลงในการงัด ตรงนี้เหรอ โอเค ได้อะไรมา อ๋อได้เชลฟ์ครับ เหมือนเรียนรู้การ craft shelf ไปเนี่ย โอเคเรียนรู้การ craft เรียบร้อยครับ แล้ว craft ของอ๋อ craft ของตรงโต๊ะ craft ครับ เราสามารถใช้ไม้2อันในการทำ shelf 1อันครับ ตรงนี้ตัวละครเราก็หาวดีเหลือเกิน โอเค โอ้โห การคราฟนี่แบบอลังการมากครับ โอเคเราได้เชลฟ์แล้ว แล้วไงต่อ อ้าว มัน อ๋อ มันต้องเป็นแบบก่อสร้างนะฮะ ต้องกดเลข2 โอเค นี่ไงได้ละ ว่างงตั้งนาน โอเค ร้านเราก็ประมาณนี้ ขอเดินสำรวจรอบๆก่อน ว่ามีอะไรที่เราพลาดไปไหม เฮ้ย ข้างบนนั้นครับ เช็คของก่อน โอ้โห เบียร์เต็มเลยฮะ เบียร์ <chuckles> ตกเป็นฝนเลย เอาลังไปใส่เบียร์ก่อนนะครับ เอาลูกค้าเข้าร้านแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า ลูกค้าใจเย็น ซอมบี้ก็ใจเย็น อย่าเพิ่งฆ่าลูกค้ากู ตายเลย โอ้โห มันมีอาวุธไว้ทำไมมันไม่สู้แล้ว ตายไปเลย1คน แล้วลูกค้าก็ หนีไปเลย อุ้ย กระสุน9มม. 50 กว่าอัน มาจากซอมบี้ โอ้ ไม้เบสบอลมาจากลูกค้า ทำไมของคนตายเกมนี้ มันดีกว่าซอมบี้เนี่ย ไม่เจอแบตปลอมเลย เจอแค่คนเดียวตั้งแต่ขายของมาเนี่ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยว <chuckles> เดี๋ยว มันใส่ชุดข้างหน้าแต่ข้างหลัง ข้างหลัง เออ อุ้ย ซอมบี้มา หวดเลย อุ้ย ตีไกลมากครับ อันนี้ หวดเลย หวดเลย ตาย level up เลยฮะ ขอค้นของก่อน อ้าว ซอมบี้ ซอมบี้ติดประตู อ๋อ <chuckles> นึกว่าปิวหายไปไหนแล้ว อ๋อ เรายังไม่ได้ใช้ให้ไป raid horde นี่นา โอเค shelf เราวางเรียงอย่างนี้เลยแล้วกัน อ้าว โอ้โห ภาพตัดอีกแล้ว เที่ยงคืนมันจะภาพตัด โอเค เราต้องจำไว้ฮะ ไป ขอให้รอดตายกลับมานะครับ จะตายแบบวันเนี้ย มีคนเดียวด้วยลูกน้องเนี่ย เตือน3วัน ก่อนที่จะเกิด raid ฮะ มันจะมีเกิด raid บ้านมาด้วยเหรอเนี่ย โอเค แล้วก็ค้นออกมา อุ้ย ปืน วู้ฮู้ เจอปืนแล้วครับผม เอ้า มีคนโดนไล่มา ขอลองปืนเลยแล้วกัน นี่ใช้กระสุนเลย โอ้ย 9 มม.จริงด้วย อ้าว นี่ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ มีคนโดนไล่มาอีกแล้ว ให้ลองปืนอีกแล้ว reload กระสุนก่อนเลย โอ้ กระสุนมันอยู่ขวาบนนะ ใส่ได้6นัด ตายเลย ก็มารับลูกค้าครับ ขอปิดร้านก่อนได้ไหม รับลูกค้าเสร็จก่อน อ้าว เขาไม่ซื้อของเลยอ่ะ เราช้าเกิน ไปเลย แล้วก็ปิดร้าน วันนี้ก็ เป็นไปได้ด้วยดี อะไรอ่ะ อ๋อ เดินผ่านจะมาขายของเรา แต่ไม่ทันแล้ว ซอมบี้ผ่านมาพอดี ขอหวดก่อนแล้วกัน ตาย เรียบร้อย ปิดร้านเรียบร้อยครับ มาดู skill ที่เราอัพได้กันครับ อันนี้ก็คือระยะการเตือนซอมบี้ ไม่เป็นไร เราอัพ max HP อะ แล้วก็ heal 0.5 heal ต่อวิครับ ถ้าไม่ได้ต่อสู้ อุ๊ย อันนี้ดี เราไม่ต้องเสียค่านี้เลย นี่ก็บวก max HP อะ แต่แต้มไม่พอละ อันนี้คืออะไร อันนี้สามารถลดเวลาในการที่ส่งคนไปหาของได้ กับสามารถเพิ่มคนมาได้ อุ๊ย อันนี้เพิ่มคนดีกว่า เราต้องรับคนเพิ่มครับ อันนี้ก็ craft bandage อ่านไม่ออกสักอันเลยอันนี้ ตั้งมันอัพไปก่อน EXP ส่วนการ craft ของจะมาอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ อยู่ข้างบนนี้โอเค เราสามารถ craft bandage ได้ ใช้เบียร์กับ โอ้โห โคตรแพงเลย แต่ได้ bandage 3 อันนะ bandage โอเค อีก2ชั่วโมงครับ เราจะไม่ไหวแล้ว เราง่วงแล้วครับ ตัวละครเรา ขอลอง craft bandage ก่อนนะ โอเค โอ้ได้ bandage มา3อัน จริงด้วย จึ๊บจึ๊บ ไอเด็กนั่นกลับมาแล้วใช่ไหม หรือว่าตายแล้วเนี่ย ส่งไป raid เราต้องส่งเด็กไป หา sleeping bag ครับ เพื่อมาอัพ shotgun กระสุน shotgun ครับ sleeping bag เฮ้ย เนี่ย weapon rack วางอาวุธปะ แล้วก็ โอ้อันนี้ 5% ครับ แต่เราได้มาจากซอมบี้ เฮ้ย ขวาบนนะครับ ซอมบี้ horde สำเร็จแล้ว เคลียร์สำเร็จแล้วอะโอ้ ได้ปืนมา2ครับ แล้วก็กระสุน 75 นัด แล้วก็ เรดิโออะ ปลดล็อกพื้นที่เพิ่มเติมครับ โอ้ เราสามารถเปิดไปเรื่อยๆได้ถ้าเราเคลียร์ โอเค นี่คืออะไร อ๋อ นี่เขาหอด โอ้ โอ้ เต็มเลย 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 เก็บกระสุนมาก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ค้นหาของเพิ่มครับ อุ้ย มันนะเนี่ยเกมเนี่ย ตอนหลังๆครับ แต่ตอนแรกๆอาจจะเฉื่อยไปหน่อย โอเค แล้วเราจะสามารถฟังได้ raid จะมาอีกใน 1-2 วันนะครับ แล้วอันนี้ก็จ้างไปหาของได้ครับ เดี๋ยวอันนี้ไม่น่าไหว คือไอเด็กเมื่อกี้คือมันไปสู้ซอมบี้ทั้งกองคนเดียวได้ไงมันอะ อยากรู้แค่นี้เลย อันนี้โอเคจ้างไปหาของครับ แล้วก็ เด็กคนใหม่ ไป เฮ้ยโรงพยาบาลเหรอเนี่ย First Aid ครับ 5% เออนี่ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล หาของมา 1-2 วันนี่คือมันสุ่มปะเนี่ยอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้หรืออีก2 วันหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ รับมาต่อ โอเค ไม่ใช่อันปลอมอะเฮ้ยอันนี้ซื้อปืนเลยเหรอเนี่ย โอ้250ครับผม โอเค ปืน250เลย โอ้ ไป เรามีกระบอกครับ แล้วเลเวลร้านค้าอัพครับเดี๋ยวอัพ skill ก่อน แต่โอ้ตอนนี้มี2 point อ่ะเนี่ย ลืมดูเลย ใส่แบกของได้หนักขึ้นเหรอหรือว่าใส่ของได้หนักขึ้น ในไอ้นั้นนะฮะ ไอ้ กล่องที่เราไว้ไปยกของอ่ะ เอานี้ก็ได้ เราจะได้ยกของไกลๆได้เยอะขึ้น ส่วนอันนี้นะเอาได้รับ25 EXP ถ้า เลือดมากกว่า 90% นะอันนี้ดีกว่า เอา EXP เยอะไปก่อน ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่ที่มันให้ตังปลอมครั้งก่อนนะ ดูดิมันจะให้ตังจริงไหมรอบนี้ โอเค เฮ้ยรอบนี้ตังจริงเว้ย โอเค เดี๋ยวเบียร์เราจะไม่ขายละเราจะเก็บไว้คราฟด้วยอะ เอาออกมาก่อน ขายเหล็กให้เราเหรอ อ่ะเอาไปซื้อหมดอะตอนเนี้ยรวย เรามี700แล้วลืมดูตังเลย ขอย้ายของพวกนี้เข้าไป ไว้ตรงโต๊ะคราฟดีกว่า ไม่ทำแบนเดดนะ เล่นไปเล่นมารู้สึกมันอยู่นะเนี่ยเกมเนี้ย ว่ามีอะไรทำเยอะเลยอะ ขนาดนี้มันยังเป็นตัวเกม demo นะเดี๋ยวเล่นถึงวันที่7แล้วก็ จบ EP นี้ดีกว่า จบตัว demo นะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอาจจะมาเจอกันตัวเต็มนะ โอ้ วันนี้ซอมบี้ raid นะครับ ซอมบี้มาละมันพังร้านเราได้ปะเนี่ย เพราะมันยังไม่มันพังเข้ามาไม่ได้อะ แล้วก็ตีฟรีเลยอย่างนี้ อันนี้คือซอมบี้มันกากหรือว่ามันบั๊กเนี่ย มันจะมีปุ่มให้เปิดร้านทำไมเนี่ยวันนี้เขา raid เนี่ยเฮ้ย เครื่องบิน เขา drop กล่องอะไรไม่รู้อะ โอ painkiller อะ อะไรเนี่ย อุ้ยซอมบี้ระเบิดอะ ใช้ตัวตีใกล้ตีไม่ได้โอเคถ้าเป็นตัวหัวแบบเมื่อกี้เนี่ยตัวพวกนี้มันจะมีระเบิดติดมา เราก็แค่ยิง หาย นี่ตายหมดเลยตัวนี้ใช้อาวุธปกติตีได้ อะไรเนี่ย มาอะไรตอนนี้เนี่ยซอมบี้ raid อยู่เฮ้ย <laughs> อุ้ยใบคราฟยาครับแอนติบอดีอะ แจ๋ว biotic เหรอไม่ใช่ body นี่หว่า homemade เหรอ เราสามารถทำให้หลอดเลือดเราใหญ่ขึ้นได้ อันนี้ของอะไร โอ้เฮ้ยบอส บอส บอสตัวตลก ตาย เอาศพไป ต่อไปเวฟที่5ครับ อืมอืม อืมอืม หมดแล้ว เฮ้ยเสียงเครื่องบินอีกแล้ว โอเค First Aid ครับแจมแมว ไอ้แทบไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่า bandage แม่งก็รีเยอะอยู่แล้ว เข้านอนครับ save จบแล้วครับตัว demo โอ้เหมือนในตัวอย่างจะมีแบบพวก craft ป้อมปืนมาวางด้วยนะครับเนี่ย เอาละครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราลองเล่นเกม The Walking Trade ไปแล้วครับภาค demo ครับเดี๋ยว ตัวเกมจริงจะมาในไม่ช้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าอยากให้เล่นก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าถ้าอยากให้เล่นต่อสำหรับวันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไปแล้ว